Crypto Top Trend สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารในโลกของคริปโตกันอีกแล้วนะ ตลาดวันนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับ ก็แดงขึ้นมาเกือบจะทุกตัวเลย โดยภาพรวมของตลาดแล้วนะจะมีบวกก็มาแค่เจ้าตัว Notcoin เนาะ ส่วนที่เหลือนี้ก็ค่อนข้างติดลบ เพราะว่าเขาบวกมาช่วง ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบ ที่ผ่านมาถูกไหมครับ ก็ถือว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เหรียญหลาย ๆ ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะลงมาปรับฐานของตัวเองเนาะสะสมพลังเพื่อรอที่จะกลับขึ้นไปใหม่อะไรแบบนั้นนะ เพราะว่าปกติแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่บวกยาวขนาดนี้ถูกไหมก็ สอง วัน สาม วันบวกแล้วก็ลงมา แต่นี่คือแบบโหลากยาวมาเป็นอาทิตย์เลยนะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของการปิดจบสิ้นเดือนเนาะเพราะว่านะครับเดือนที่แล้วเนี่ยก็ปิดจบมาที่ สิบเอ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เดือนนี้นะครับเดือนจูนเนาะก็ปกติแล้วถ้าตามสถิติเดิมตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีอัตราบวก แปดต่อห้า เนาะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะบวกมากกว่าลบนะครับสำหรับเจ้าเดือนจูนเนี่ยแล้วนะครับแนวโน้มของรอบนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ จะติดบวกเหมือนแนวโน้มช่วงของปี สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่าที่บวกมาที่ สิบเอ็ดจุด เก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องรอดูกันตอนสิ้นเดือนเนาะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ Flow ETF กันบ้างเนาะเพราะว่า Bitcoin ETF วันที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็มีการไหลเข้าของ BlackRock หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านนะครับ แล้วก็มีการไหลออกของ G-Scale ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสาม ล้าน ติดติดกันนะครับ ก็มีตัว เอช โอ บี แอล นะครับที่ติดลบไปอีก หนึ่งจุดเก้า ล้าน โดยรวมแล้วนะครับติดบวกมาที่ สี่สิบแปดจุดแปด ล้าน เท่าๆกับวันที่ สามสิบ เลยเนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามาอยู่ในหลักสิบเนี้ยตลาดก็ไม่ค่อยจะสู้ดีถูกไหม ก็ต้องให้ระดับร้อยล้านขึ้นตลาดถึงจะค่อนข้างมั่นใจแล้วก็เขียวเนาะอ่าแล้วเราก็มาดูในส่วนของตัว Net Flow Bitcoin ETF ของฮ่องกงนะก็เข้ามาที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพัน ก็ถือว่าไม่ค่อยได้เยอะนะทางฝั่งฮ่องกงนะครับทีนี้เราก็มาพูดถึงในส่วนของตัวประธานาธิบดีโจไบเดนเนาะเขาก็ได้ยับยั้งการร่างกฎหมายที่อนุญาตให้บริษัททางการเงินที่มีการควบคุมอย่างเข้มข้นเนี่ยสามารถถือครอง Bitcoin ได้หรือว่าสกุลเงินดิจิตอลได้เนาะซึ่งก็ออกมาแบบนี้นะครับหลายๆคนก็อาจที่จะผิดหวังแต่บางคนเขาก็รู้สึกสมหวังเนาะเพราะว่ามันก็มีคนที่ต้องการอยากจะให้ผ่านบางคนก็ไม่ต้องการที่อยากจะให้ผ่านเนาะแต่ก็นั่นแหละครับถ้าเกิดว่ามันออกมาสามารถให้ธนาคารต่างๆเนี่ยถือครอง Bitcoin ได้โอ้โห บอกเลยครับว่าราคา Bitcoin น่าจะไปได้ไกลกว่านี้ ถ้าเกิดข่าวนี้ออกมาเพราะว่าก็ถือเข้ามาปุ๊บหลายๆคนเขาก็อยากจะได้ตามถูกไหม BlackRock Fidelity Ark Invest อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นนักลงทุนใหญ่ๆเขาจัดการไปแล้ว ถ้าเกิดธนาคารสามารถถือครองได้อีกเนี่ยสัดส่วนแล้วก็ส่วนแบ่งการตลาดในส่วนของตัว supply ที่มันอยู่ในตลาดมันก็จะน้อยลง และตอนนั้นราคามันก็จะกระฉูดขึ้นไปเนาะซึ่งการที่เขาออกมา action แบบนี้นะครับสำหรับประธานาธิบดีโจไบเดนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบว่า รู้สึกอะไรกับตัว Bitcoin อยู่แล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นข่าวของ Cz CEO ของ Binance นะครับ หรือว่าจางเผิงเจ้าเนาะอดีต CEO ของ Binance ก็เริ่มรับโทษคุกสี่เดือนในตัวแคลิฟอร์เนียแล้วนะ ซึ่งนะครับคุณ Cz เขาก็เป็นมหาเศรษฐีคริปโตคนหนึ่งนะ ตอนนี้เขาก็ได้เข้าไปรายงานตัวต่อเรือนจำในเมืองของลอมพ็อกรัฐแคลิฟอร์เนีย เพื่อที่จะขอรับโทษ เพราะว่าตามรายงานของตัว ซี เอ็น บี ซี รายงานว่าเมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาที่ผ่านมานะ ทีมแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็จางเผิงเจ้าเนี่ยได้ยืนยันว่าอดีตเจ้าพ่อแพลตฟอร์มคริปโตอย่างคุณ Cz เนี่ยตอนนี้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของเรือนจำในส่วนของแคลิฟอร์เนียที่มีระบบรักษาความปลอดภัย หรือว่ากฎระเบียบที่มันไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากนะ ก็ถือว่าเมื่อคุณ Cz เขายอมรับว่าเขาทำผิดจริง หรือว่าเขาละเมิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีการตกลงการจำคุกสี่เดือนเนาะจากที่เขาได้มีการตัดสินใจออกมา ถึงแม้จริงๆแล้วนะครับจะมีการ คาดโทษไว้สูงสุดประมาณ สิบแปด ปีเนาะแต่ก็ผู้พิพากษาก็ไม่เห็นด้วยนะที่จะ ให้โทษขนาดนั้นก็เลยเหลือเพียงแค่ประมาณ ห้า เดือน ซึ่งนะครับก็ได้มีการเสียค่าปรับอะไรกันไปด้วย เพราะว่าค่าปรับที่ Binance จะต้องจ่ายตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์ครับก็คือว่าเป็นค่าปรับที่แพงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของสหรัฐอเมริกาเลยณตอนนี้นะ ซึ่งคุณจางเผิงเจ้าเขาก็ตกลงที่จะจ่ายประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์นะ แต่ก็เขาก็มีหุ้นอยู่ใน Binance ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับ คุณริชาร์ดเถิงจะเป็น ซี อี โอ คนที่มานั่งแทนตำแหน่งของคุณ Cz แต่ว่า Cz ทวิตอะไรหรือพูดอะไรออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมี อิทธิพลต่อโลกคริปโตนะ ซึ่งตอนที่เราเข้ามาในโลกคริปโตเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าคนที่มีอิทธิพลต่อโลกคริปโตก็จะมีอยู่ไม่กี่คน อย่างเช่นคุณไมเคิลเซเลอร์ คุณ Cz อีลอนมัสอะไรพวกนี้จะทวิตอะไรขึ้นมาราคาก็จะขึ้นจะลงแบบนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า Cz ติดคุกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนจริงๆเนี่ยออกมาเชื่อได้เลยครับว่าจะเข้าช่วงของ bull run เต็มที่เนาะเพราะว่าในช่วงของปี สองพันยี่สิบ มันก็เกิดช่วง bull run ในช่วงของเดือนตุลาใช่ไหมครับไปจนถึงเดือนพฤศจิกานั่นแหละครับก็ถ้าออกมาช่วงนั้นพอดีเนี่ยก็น่าที่จะสร้างความฮือฮาให้กับโลกคริปโตได้ปั๊มกันอีกรอบหนึ่งนะต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ Ark Invest เนาะของ ซี อี โอ Cathie Wood นะเขาก็ได้หันหัวเรือกับเตรียมถอนตัวออกจากเป็นผู้ที่สมัครตัว Ethereum ETF เนาะซึ่งนะครับหลังจากที่บริษัทเนี่ยเขาได้ยื่นตัว Ethereum ETF ไปก่อนหน้านี้พอๆกับตัวของ BlackRock หรืออะไรพวกนี้แหละครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะหันหัวเรือกลับออกมาแบบกระทันหันเนาะซึ่งนะครับตามรายงานที่เขาระบุเอาไว้เขาก็ไม่ได้นะครับให้เหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมเขาถึงหันหัวเรือกลับทำไมเขาถึงไม่เอาต่อเนาะซึ่งสาเหตุมันก็ยังไม่แน่ชัดว่าเหตุการณ์อะไรทำไมเขาถึง เปลี่ยนใจแบบนี้แต่ก็มีนักคาดการณ์จากบลูมเบิร์กคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดจากสงครามค่าธรรมเนียมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตลาดขณะนี้ซึ่งทำให้ผู้ออก อี ที เอฟ เนี่ยไม่สามารถรักษาผลกำไรได้ดีมากพอที่เขาจะลงทุนเนาะเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเกิดเรายกตัวอย่าง Bitcoin Spot ETF ถูกไหมครับก็จะมีการลดกระหน่ำ Summer Sale สำหรับค่าธรรมเนียมแบบโหแข่งขันกันดุเดือดมากบางเจ้านี่ถึงกันแบบว่าฟรีค่าธรรมเนียมช่วงแรกๆเลยก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัว ARK เนี่ยไม่เดินหน้าต่อสำหรับตัว Ethereum ETF เนาะแต่ตัว Bitcoin ETF เนี่ยก็ยังคงไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งอีกเหตุผลหนึ่งเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ ARK เนี่ยก็ได้พบเจอกับปัญหาเม็ดเงินที่มันไหลออกไประดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่หนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตามรายงานของตัว ซี เอ็น บี ซี เนาะซึ่งก็เกิดความกังวลว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจที่จะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าที่เขายังไม่พร้อมนะครับที่จะเปิดหรือว่าสมัครตัว Ethereum ETF เนาะคือว่ามีแค่ Bitcoin ETF ก็พอแล้วสำหรับเจ้า Ark Invest นะครับ และก็มีอีกเหตุผลหนึ่งเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นกับจังหวะของตลาดด้วยแล้วก็กฎระเบียบพฤติกรรมอะไรต่างๆด้วยซึ่งตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สามารถที่จะแนะนำลูกค้าได้หรือว่าไม่สามารถที่จะโฆษณาอะไรให้กับลูกค้าได้ซึ่งบางบางเจ้านะครับ ก็ได้รับนะครับการกำกับบอกว่าให้นะครับจำกัดการซื้อต่อวันหรือบางเจ้าเนี่ยก็บอกว่าห้ามนะครับมีให้ปรึกษาการขาย อี ที เอฟ อะไรทั้งนั้นนะครับก็คือว่าเป็นกฎระเบียบของแต่ละเจ้าที่นะมันมีกฎออกมาเนาะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละเจ้าเนี่ยใครมีการจำกัดวงเงินการซื้อไหมคือห้ามซื้อมากกว่านี้ห้ามขายมากกว่านี้แล้วก็ห้ามให้คำปรึกษาหรือว่าคำแนะนำกับนักลงทุนที่จะเข้ามาอะไรอย่างนี้ด้วยซึ่งก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ action กันเต็มที่เนาะอ่ะอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามันมีข้อกำหนดแบบนี้เกิดขึ้นด้วยแต่ก็นั่นแหละครับมันมีข่าวดีมันก็มีข่าวร้ายมีข่าวร้ายมันก็มีข่าวดีเนาะเพราะว่าตอนนี้เจ้ามือเนี่ยก็ได้ช้อน Bitcoin วันละ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เหมือนว่าช่วง bull run ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะเหตุการณ์ต่างๆมันก็เป็นวัฏจักรเป็น cycle ของ Bitcoin ของ cycle ของกระทิง cycle ของ bear run ถูกไหม อ่าแต่ตอนนี้มันกำลังเข้าสู่ cycle ของตัว Bull Run หรือว่ากระทิงนะ เพราะว่าข้อมูล on chain หรือว่าข้อมูลของตัวบล็อกเชนเนี่ยแสดงให้เห็นว่าตอนนี้มีเจ้ามือ Bitcoin เนี่ยช้อน Bitcoin ประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อวัน อันนี้เป็นข้อมูลมาจาก ซี อี โอ นะครับของตัว CryptoQuant เนาะซึ่งเขาบอกว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันมาจากวาฬที่เป็นวาฬหน้าใหม่นะ คือคนใหม่ที่ได้มีการสะสม Bitcoin มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับในปี สองพันยี่สิบ ถ้าเกิดเราสังเกตเห็นว่ามันจะมีการสะสมของวาฬเข้ามาแบบนี้เรื่อยๆไอ้ตัวสีม่วงนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะดีดราคา Bitcoin ขึ้นไปเป็นแบบเท่าตัวเลยอ่าจาก หมื่นห้าพัน ไป หกหมื่น อะไรแบบนี้นะครับ และปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ก็กำลังเข้าใกล้รูปแบบเดียวกับปี สองพันยี่สิบ คือวาฬเริ่มสะสมและเป็นวาฬหน้าใหม่ และเป็นวาฬที่ไม่ได้ขายออกก็คือเก็บเข้ามาเก็บเข้ามาเรื่อยๆ และต้องเป็นกระเป๋าที่ได้มีการเคลื่อนไหวไม่ใช่ว่ากระเป๋าที่แบบตายแล้วนิ่งแบบไม่ขยับอะไรแบบนั้นนะ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันกำลังซ้ำรอยเดิม ถ้าเกิดเพื่อนๆดู pattern ของกราฟนะครับ มีขึ้นนะครับแหลมๆลูกแรกนะ แล้วก็มีลงถูกไหมครับ แล้วก็กำลังจะขึ้นต่อ หลังจากนี้มันจะขึ้นไปอีกเท่าตัวอย่างเช่น หมื่นห้าพัน ไป หกหมื่น อันนี้จาก หกหมื่นแปดพัน ไปแสนได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดไปแสนนี้ก็ไม่ได้เท่าตัวถูกไหมเพราะว่า หกหมื่น เนี่ยไปแสนมันก็นู่นนะประมาณแสนสองอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าแสนนี้ก็ถือว่าแค่เอื้อมก็ถึงแล้วนะ แต่ว่า Bitcoin ยังไม่เอื้อมเนาะ ซึ่งเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่านะครับในช่วงของหกเดือนที่ผ่านมา Bitcoin มันค่อนข้างจะนิ่งนะ แต่มีปริมาณที่วาฬเนี่ยค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆถือเพิ่มอย่างมีนัยสำคัญครับแนวโน้มปัจจุบันคล้ายๆกับปี สองพันยี่สิบ ซึ่งอาจทำให้ Bitcoin พุ่งไปในอนาคตอย่างมหาศาลเลย ซึ่งคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ภายในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ปีหน้าเนี่ยที่จะเกิดขึ้นนะครับ อ่ะก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆเนาะขอให้มันเกิดขึ้นจริงๆ เพราะว่าเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยคนที่ผ่านช่วงตลาดหมีมาแบบยาวๆ สอง ปีแล้ว อยู่ถึงทุกวันนี้ทนต่ออีกสักปีนึงหรือว่าอีกสักหกเดือนเนี่ยจะถึงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็น่าที่จะทนได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เขาขึ้นมาเยอะแล้วสำหรับใครที่ถือช่วงตอนตลาดหมีคือกำไรแล้วนะผมเชื่อว่าหลายคนกำไรแหละอ่าแต่อาจจะมากจะน้อยก็นั่นแหละครับก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนการลงทุนของแต่ละคนเนาะแต่ว่าได้กำไรแน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กำไรเนาะก็ลงทุนตอนนี้ก็อาจจะต้องรอนู่นแหละครับเขาขึ้นไปประมาณอีกเท่านึงหรือว่าทำที่เขาคาดการณ์ว่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งนะครับมันมันก็จะมีการยืนยันออกมาจากหลายๆทฤษฎีไม่ว่าจากตัว cycle ของตัว halving เอง การถือครองของวาฬเอง หรือว่ารูปแบบวัฏจักรของคุณ Plan B ที่เราดูในส่วนของโมเดล Plan B อะเนาะแล้วก็ดูจากในส่วนของตลาดกระทิงเนี่ยมันก็ใกล้เข้ามาจากกระเป๋าของ Bitcoin มันถูกสร้างขึ้นประมาณวันละ สองพัน กระเป๋าเลยนะหรือคิดเป็นเงินประมาณมูลค่า สามสิบหก ล้านบาทก็คือว่ามีกระเป๋าใหม่เนี่ยค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆสร้างขึ้นมาเนื่องจากว่าคนเขาคาดการณ์ว่า มันจะมีการปั๊มราคาครั้งใหญ่เกิดขึ้นเนื่องจากว่ารูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยมันคล้ายๆจากเดิมคนก็เลยโอเคนั่นแหละเริ่มเก็บ Bitcoin แล้วนะเริ่มซื้อและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนเริ่มรู้จัก Bitcoin เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในส่วนของ อี ที เอฟ ถูกไหมอ่าได้มีการประเคนข่าวจากสำนักงานต่างๆจาก Facebook Instagram หรือว่าสื่อหลักๆอะไรพวกนี้ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่สามารถที่จะโฆษณาแบบนี้ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้ถูกกฎหมายเขายังไม่ได้อ่าเขายังไม่อนุญาตแล้วก็ยังยังห้ามอยู่ใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาอนุญาตให้โฆษณาบน Facebook บนอะไรพวกนี้ได้แล้วซึ่งมันก็มี Google มี Facebook มี โซเชียลมีเดียต่างๆที่เป็นสื่อหลักๆพวกนี้ครับเขาก็โฆษณาได้เลยทำให้แบบนี้หรือเปล่าคนเริ่มรู้จักมากขึ้นแล้วก็เริ่มศึกษาเริ่มสนใจแล้วก็เก็บมากขึ้นนั่นหมายความว่ารอบนี้นะครับจะมีคนที่เข้ามาในตลาดคริปโตมากขึ้นกว่ารอบปี สองพันยี่สิบ แล้ว bull run ครั้งนี้ที่เขาบอกว่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมจะจริงแบบนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นมาใหม่มากขึ้นเรื่อยๆเข้าถึงคนได้มากขึ้นเนาะเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ